สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ ผมจะพามาเอา Shorty ของ Prime VALORANT นะครับ ต้อง สมัคร Prime นะครับ ต้องมีบัตรเครดิตด้วยนะครับ คราวที่แล้วพาเอา buddy ของ LOL ไป เพื่อนถามมาไม่มีบัตรเครดิตก็เอาไม่ได้นะครับผมต้องมีบัตรเครดิตนะ เนี่ยเราก็กดไปเลยเนี่ย ตุ๊บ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 เนี่ยฟรี7วันนะครับ แล้วก็กดไปเลย เราก็ต้องรับเสร็จก็ยกเลิกนะครับ ก็เอาได้นะ ถ้ารับเสร็จเนี่ยเราก็ใส่รหัสบัตรไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาปุ๊บเราก็ใส่รหัสบัตรไป ช่วงนี้ผมขอเซ็นเซอร์นะครับ ไม่เขียนไว้ เพราะเดี๋ยวโดนแฮกหรือโดนอะไรนะครับ เดี๋ยวจะรีตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็กดอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ นี่เราก็กดไปเลยว่ารับนะครับ เนี่ยก็กดตรงนี้ไปเลย ปุ๊บ นี่ครับ ก็รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ ลองเข้า VALORANT ดูนะครับ ว่ามันเด้งเข้าไหมนะครับ ก็รับเสร็จง่ายๆแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถรับเกมอื่นด้วยก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีของแจกอะไรเงี้ย เนี่ยกดรับได้เลยนะครับ รับได้หมดเนี่ย Apex ก็ได้อะไรก็ได้ครับ ไม่ใช่ Apex นะผมพูดผิด ก็สามารถรับได้นะครับเนี่ย Call of Duty อะไรเงี้ยครับเนี่ย Apex ถ้ามีให้กดรับก็รับได้ครับเนี่ยอย่าง Fall Guys ก็รับได้นะครับผมก็เล่นนะ Fall Guys แล้วก็ขอกดรับก่อนแป๊บนึงนะ นี่นะก็กดรับไปนะครับ Apex อะไรเงี้ยแล้วก็กดรับเลยนะ นี่รับของ Apex แล้วก็กดรับนะครับแล้วก็รับได้แล้วเราก็กดเสร็จครับ ก็เสร็จนะ เสร็จ เนี่ยเพื่อนๆอยากลองรับเกมอื่นก็ เข้าไปรับได้นะครับเนี่ยมีหมดเลย ก็ถ้าสมัครไว้มันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอกดรับกันได้นะครับแต่ผมก็หมดละรับเสร็จแล้ว แล้วก็ลองเข้าไปดูในเกมเราเลยนะ นี่มันจะขึ้นเป็นที่รับเสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็เข้า VALORANT ดูว่ามันเข้าหรือยัง แต่ส่วนมากจะเข้าเลยนะครับ อาจจะเข้าช้านิดหน่อย นี่เราก็มารอดู เดี๋ยวผมดูก่อนเพื่อนผมมาหรือยัง <laughs> นี่แล้วก็ลองมาดูนะ นี่ครับ ก็จะเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมนะว่าสวยแค่ไหน ใส่กันดิสโก้พอดีนะ สนาม ซ้อมยิงปืน <coughs> พูดไม่ทันขาดคำนะครับ มีคนชวนผมละ เดี๋ยวยังมีคนชวนผมละ เดี๋ยวดูนะใครชวนนะ นี่นะ มีคนชวนผมแล้วเพื่อนผม เดี๋ยว อ๋อ เล่นนีออนดีกว่า นี่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ
I'm out of here.
ผมต้องปิดอันนี้นะมึง ปิด กระสุน มันค่อยชักได้ นี่ชักประมาณนี้ ว่าไปมันก็เหมือนแบบ เหมือน skin แชมเปี้ยนนะ นี่นะ มันก็เท่ประมาณนี้ทุกคน ก็
Here we go.
ไปกดตามกันได้นะครับ บ๊ายบาย
There.
แล้วก็อย่าลืมมายกเลิกบัตรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ลิงก์การเข้าไปรับนะครับ รับปืน SHORTY แล้วก็แปะลิงก์ เว็บยกเลิกนะครับผม นี่เข้ามาปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเนี่ย หักบัตรนะ เนี่ยจะหักวันที่ 28 เนี่ย วันที่ 22 เนี่ย เราก็กดไปเนี่ย ครับ กดตรงนี้ เข้าไปปุ๊บ ผมก็จะถามว่าคุณต้องการสิ้นสุดการเป็น สมาชิกหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็กด อันนี้ก็แปลว่าเป็นต่อนะครับ แต่เราห้ามกดนะ กดตรงนี้ เนี่ยมันก็จะบอกสิ้นสุดเนี่ย กุมภาพันธ์ 28 นะครับ มากด ปุ๊บเข้าไปนะครับ เนี่ยถ้าเข้าคุณอยากรีเซ็ตบัตรแบบหักชัวร์นะครับ ก็กดรีเซ็ตเลยครับ เนี่ยก็กดตรงนี้ แล้วคุณก็มาตรงนี้ เนี่ยคุณก็มานี่ตรงนี้ remove นะครับ ก็ นี่แล้วก็กด confirm นะครับ นี่แล้วมันก็จะหายนะครับ หายไปเลย แล้วมันก็จะหายไปเลยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ ปกติครับ ถ้ามีของอะไรมาใหม่ คุณก็ไปกดทำเหมือนเดิมได้ครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย